โอเคครับผมก็วันนี้ผมอีเกม Fortnite ระบาปจีนะครับผมตอนนี้เราจะมาดู ในส่วนของ Save the World นะครับในการเก็บ XP นะครับผมสำหรับการเก็บ XP นะค่อนข้างที่จะยากหรือง่ายก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมเราจะเข้าไปเล่นใน Save the World กันเองนะผมจะอธิบายให้ละเอียดเลยนะครับว่ามันได้เลเวลยังไงบ้างนะครับผมอันดับแรกนะครับ Save the World นะสามารถที่มาซื้อได้ใน Item Shop นะครับ ผมก็ทำการแถม skin ให้นะครับผม เป็นตัวนี้เลยนะครับผมเป็นแพ็ค399 บาท ก็จะมี skin แถมให้แล้วก็จะมี quest เก็บ 5,500 V-Bucks นะแล้วก็จะมีของแถมต่างมากมายนะครับ โอเคนะครับพอหลังจากนั้นนะครับผมพอเราซื้อมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะกด select mode ตรงนี้ได้นะครับก็จะมีขึ้นว่า Save the World มานะครับให้เราโหลดแล้วติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พอเราโหลดแล้วติดตั้งแล้วสามารถที่จะเข้าไปเล่นได้เลยนะครับผมโอเคนี่นะมันจะขึ้นแบบนี้นะครับเรากด install ไปหลังจากนั้นมันจะรอโหลดสักพักหนึ่งใหญ่ๆนะครับสำหรับคนที่โหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ซ้ำนะครับแต่ก็จะไม่มีโหลดอะไรนะครับก็จะเข้าเล่นได้เลยนั่นเอง ก็สามารถที่จะเก็บ XP นะครับไปเพิ่มใน Battle Pass ได้นั่นเองนะครับผม
โอเคนะครับผมเราจะมาอธิบายเพิ่มในระบบ pass นั่นเองนะครับผมเมื่อเราทำ Quest Save the World Mission นะครับผมเราจะได้ XP มานะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมจะเข้าไปเพิ่มในตรงของ Save the World XP รายวันนั่นเองนะครับจะจำกัดอยู่ที่ 320,000 ต่อวันนั่นเองนะครับผมสำหรับ Battle Pass เนี่ยก็จะได้เวลเช่นเดียวกันนะครับผมไม่มีจำกัดนะครับได้ทั้งซีซั่นนั่นเองนะครับผมแต่ของ Save the World เนี่ยจะจำกัดอยู่ที่ 320,000 ต่อวันนะครับผม และใน Save the World นะครับผมจะมี Mission นะครับผมจะเป็น XP ของ Quest นะครับในส่วนของ Quest XP ของ Save the World เนี่ยจะไม่นับรวมกับ Save the World Mission ประจำวันนะครับในส่วนของ Quest Save the World เนี่ย XP จะเด้งเข้า Battle Pass ทันทีนะครับผมจะไม่นับรวมนะครับ จะไม่นับรวมกับ 320,000นะครับในกรณีที่เราเล่น Save the World Mission นะครับจนครบ 320,000 แล้วนะครับผม เวลที่เราจะได้ใน Mission นะครับจะกลายเป็น0นะครับผม แต่เมื่อถึงเวลานะครับ reset ของเกมนั่นคือ7โมงนั่นเองนะครับผมจะ reset ทุกๆ7โมงนั่นเองนะครับเมื่อถึงเวลา7โมงนะครับผมเลเวลที่เราเก็บต่อวันก็จะ reset เป็น0นะครับก็สามารถเก็บใหม่ได้นั่นเองนะครับส่วน Battle Pass เราก็เก็บได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนจบซีซั่นเลย
โอเคแล้วพอเราเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก็จะเป็นขึ้นว่า login มาทั้งหมดกี่วันแล้วแล้วก็ login รับของไป ในส่วนของการเก็บเวลนะไอมันจะมี main quest อยู่ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจนะสำหรับใครที่ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ จะมีอยู่ 2 ขั้นตอน นะครับ ขั้นตอนแรกคือเกาะเพื่อนนะเกาะคนที่ กันบ้านได้ 30 wave แล้วนะครับ ก็จะแค่เข้าไป AFK เฉยๆแล้วก็รับเวลประมาณ 300,000 กว่านะก็คือจำกัดที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เลยคือ 320,000 คือตันและต่อวันนะแค่ไป AFK เฉยๆไม่ต้องเหนื่อยอะไรนะครับ แต่ละมือใหม่นะฮะไม่มีคนพาไปเกาะนะครับอย่างเช่นผมเลยก็ไม่มีใครพาไปเกาะ ผมก็ยังเล่นไม่ถึงด้วยนะครับ ก็จะมาเล่นในส่วนของ map ตรงนี้นะ แล้วก็จะมี quest เป็น mission นะเข้าไปเล่นเข้าไปอะไรได้นะ ที่ผมแนะนำคือเป็นรถตู้ กัน wave นะครับ จะได้รอบละ40,000เกือบ50,000นะครับ รอบละเกือบ50,000 เอาตีไปเลยรอบละ50,000ง่ายๆนะก็เล่นไม่กี่รอบละ50,000แล้วก็เล่นไป6รอบก็ครบวันแหละนะ ยังมีส่วนของภารกิจอีก quest log ตัวนี้ดูตรง quest log ได้ที่อธิบายไปเมื่อกี้คือ Daily Quest กับ quest ประจำสัปดาห์นะแต่ของผมเคลียร์ไปแล้ว quest ประจำสัปดาห์ก็เลยไม่ขึ้นนะต้องรอสัปดาห์ใหม่ถึงจะมา ส่วน quest ประจำวันก็จะมีนี่ได้21,000 21,000นะก็คือ Save Survival in Success Mission นะ Save Survival 25 คนค่อนข้างง่ายอันนี้ Save 25 คนก็จะได้เวล 20,000 มาฟรีๆเลยที่ไม่เกี่ยวกับ 320,000 นะไม่นับรวมกัน อย่างอธิบายไปนะครับโอเคเดี๋ยวเข้ารถตู้กันเลยแล้วกัน ก็สามารถที่จะกด team fill ได้นะไปการเข้าไปแล้วก็อาจจะไปเจอคนอื่นเลย หรือ อาจจะ มีคนจอยมาระหว่างเราเล่นอยู่ก็ได้นะ เปิดไว้ก็ไม่เสียหายอะไรรูปส่วนรูปสัญลักษณ์งงตรงนั้นนะครับ ก็คือ สุ่มห้องนั่นเองนะครับผมโอเค ก็จะมีเรื่อง skill อะไรอีกนะ ก็ค่อยอธิบายที่หลังแล้วกันนะครับ part นี้ก็เอาเลเวลก่อนแล้วกันเนาะเล่นให้ดูก่อน ไอโหมดรถตู้นะ เป็นที่นิยมเลยนะสำหรับคนที่ไม่มี wave กันบ้านไว้ AFK นะครับ ก็จะเล่นไอ้รถตู้นี่แหละ ประหยัดเวลาสุดแล้วนะครับ รอบหนึ่งตกประมาณ 10 นาที 15 นาที 10 ถึง 15 นาทีประมาณนี้ โหมดรถตู้นะครับผมง่ายๆเลยคือเราต้องเก็บไอ้ blue ตรงนี้นะจะเห็นว่าจะมี blue อยู่นะครับผมมันจะเรียกว่า blue อะไรนะสักอย่างนะออกเสียงไม่ถูกเหมือนกันก็เอาเป็นว่า ก้อนฟ้าแล้วกันนะครับผม เราต้องเก็บก้อนฟ้านี้นะครับผม4ก้อนนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเล่นระดับธรรมดาก็เก็บแค่4ก้อนนะถ้าเล่นระดับยากนะหรือเล่นหลายคนก็ให้แนะนำเอาเก็บเยอะๆแล้วก็เอาไปอัปเกรดจะมีสังเกตว่าจะเห็นรูปค้อนกับประแจนะครับถ้าเราเปิด map ไปเรื่อยก็จะมีรูปรองเท้าวิ่งรูปโล่รูปหัวใจแล้วก็รูป เป็นพลังงานนะเป็นหลอด เขาเรียกว่าอะไรแบตเตอรี่นะ จะช่วยในเรื่องของพลังงานนะครับไอ้ตรงหลอดสีส้มนะฮะด้านซ้ายล่าง101นะพอเราใช้มันก็จะเหลือ55เห็นไหม ก็จะ boost ให้มันเยอะขึ้นนะเพิ่มเกราะให้มันเยอะขึ้นเพิ่มเลือดให้มันรีเร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะมีไอ้รูปก่อสร้างนั้นก็จะทำให้บิวเนี่ย สร้างเร็วขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่ต้องอะไรนะแค่เก็บสีลูกแล้วหารถตู้ก็พอนะครับรถตู้นะครับถ้าเป็น map ตรงนี้นะให้ไปเล่นในเมืองดีกว่านะครับในเมืองมัน ต่อ บิวขึ้นไปสูงๆแล้วก็ส่องใช้ปืนมี scope ส่องมาก็เจอแล้วนะแต่ถ้าเป็นแบบแนวนี้นี่จะค่อนข้างยากนะครับต้นไม้ปิดวิสัยทัศน์เราแทบจะหมดนะ รถตู้นะบางครั้งเรามองไม่เห็นแต่เราเดินผ่านมันก็จะขึ้นใน map นะเป็นรูปสัญลักษณ์ตกใจนั่นเอง แล้วก็เข้าไป สร้างบิวกันไอ้พวกนี้ได้นะ โอเคแล้วปรากฏตรงนี้ที่ Open Mission เราสามารถที่จะเพิ่มระดับได้นะคือถ้าเราเพิ่มระดับความยากเนี่ยมันก็จะขึ้นต้องการ2คนเพิ่มอีกก็จะเพิ่มต้องการ3คนนี้นะครับ ก็จะได้โบนัส Go Mission Reward บวก21นะครับถ้าเราเพิ่มไปมันก็จะจำนวนรางวัลก็จะเพิ่มมากขึ้นนะฮะแต่ part นี้ก็เอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะ ก็กดเลยนะ ระดับความยากของไอ้บอทนะฮะที่เราเข้ามาก็เป็นโซน3ใช่ไหมเมื่อกี้ต่อให้เราเพิ่มต้องการหลายคนครับ มันก็ไม่ได้ยากขึ้นนะครับ
We've got a bonus in play.
ถามว่ายากขึ้นไหมยากขึ้นนิดนึงครับ เพราะว่าความถึกของไอ้พวกมอนเนี่ยมันก็ยิงตายง่ายเหมือนเดิมนะครับ แต่ปัญหาก็คือมันจะมาจำนวนที่เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งจะลำบากของเรานั่นเอง มันจะลำบากเรานั่นเอง โอเค ไม้มันยังไม่ตีไม่ค่อยเข้าเลยนะ เดี๋ยวผมอัปเกรดไปเลยแล้วกันนะ เป็นไม้อีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็วาง trap ไปเลย ผมไม่ได้ craft trap ไว้นะ ผม craft trap ก่อน ผมยังไปหาทรัพยากรมาไม่พอเลยนะ ค่อนข้างแย่ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีนะ แต่มันค่อนข้างค่าง่ายครับเพื่อนๆ มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ แล้วก็อัปเกรดไป แล้วก็ อัปเกรดไปนะครับ มันก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะมีตัดบ้างนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรอ่ะเพื่อนๆ ก็แค่กันเฉยๆนะ แต่แนะนำนะครับ ให้เราบางทีเนี่ยเราต้องอันนี้ด้วยนะ ก็คือพยายามยิงบ่อยๆนะ
Team?
พยายามยิงให้ได้ combat นะครับ มันจะมีเหรียญ combat อยู่นะฮะ
Not bad. I think we'll
พอเสร็จแล้วก็สตาร์ตต่อเลยนะครับ ก็จะเป็น4นาทีแล้วนะฮะ
add blue glow and get ready to defend the van.
รอบนี้เหมือนจะมาแค่ฝั่ง เดียวก็คือฝั่งนี้นะครับ
Put the switch when you're ready.
ซึ่งค่อนข้างพลาดแล้วที่วาง trap ไปฝั่งนู้นนะ รอบนี้ผมจะไม่วาง trap เลยแล้วกันนะครับ
Defend the van.
ถ้ายิงได้ก็ยิงนะ ถ้าจะยืนเฉยๆก็ยืนเฉย พยายามยืนเฉยๆอย่าเกิน 10 นาทีนะครับ พอใกล้ครบ 10 นาที หรือใกล้ครบ 5 นาทีเนี่ยก็ขยับสักนิดนึงนะ แวะมาแตะหน่อยนะครับ หรือจะถ้าสมมติจะไปทำอะไรนานๆอย่างนี้ก็ควรที่จะแบบมัดจอยไว้มัด เอาปุ่มใส่แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดไว้นะ ให้มันเดินเองอัตโนมัตินะ ก็ทำพื้นที่เดินไว้ด้วยนะครับ บางทีเดินติดกำแพงแล้วมันก็จะยืนนิ่งเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วบางครั้งมันไม่ได้เดินอย่างนี้นะ บางครั้งมันจะนิ่งนะครับผม ต้องระวังนะครับ พอมันนิ่งแล้วมันจะเตะเราออกนะฮะ เท่ากับว่าเราจะเสีย เขาเรียกว่าเสียของที่ใช้สร้าง สมมติเพื่อนๆวางของไปเยอะอย่างเงี้ย มันค่อนข้างเปลืองนะครับ เปลืองทรัพยากรนะ มือใหม่ค่อนข้างหายากนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ skill หมีแนะนำนะครับ ให้เอามาเลยนะ เดี๋ยวค่อยอธิบายไว้แล้วกันนะ ใครที่สนใจนะครับ
Launch in 3, 2, 1, lift off!
พอเสร็จแล้วก็รอ แล้วมันก็เด้งออกให้ มันจะมีนี่ลุนลอยขึ้นไปฮะ ไม่มีอะไรมากแล้ว นี่เสร็จแล้ว กด skip ได้เลยนะ มาดูกันว่าเราไม่ค่อยจะยิงเยอะแล้วมันจะได้กล่องเวลอะไร มันก็จะได้เวลตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้ไม่ใช่ XP เข้าพาร์ทนะจ๊ะ มันจะได้หลังจากเปิดกล่องนะจ๊ะ มาดูว่ามันมีกี่เหรียญเนี่ย มันจะมีหลายเหรียญนะ ที่ไม่มี combat เลยเหรอโห combat ได้ silver เนี่ยเวล3นี่มันจะเวล4เลยนะ ขนาดโซน3ก็ยังเวล4ได้นะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าไปเล่นเดือดอยู่นี้ก็คงได้ง่ายแน่นอนนะ ไม่ต้องห่วง นี่มันจะได้กล่องนะ แล้วก็เปิดไปนี่ 4,000 น้อยเกินนะไม่ใช่อันหลักอยู่นี่ นี่โซน3โซนที่ง่ายที่สุดยังได้ 3,000 32,000 32,000 35,000 39,000นะ 40,000 กว่า เดี๋ยวเราเปิดกล่องมาก็มีอย่างเงี้ย 32,000นะอันนี้โซนที่ง่ายที่สุดแล้วนะ 32,000 35,000 39,000 40,000 กว่าเกือบ 50,000 นะได้อยู่ มันก็จะได้ของกระจอกกระจอกมามากมายนะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรเลยนะ สำหรับ โหมดนี้นะก็เล่นนี้ไปเรื่อยๆ5 รอบ6 รอบ ว่าไปมันจะครบ โควต้าของวันแล้วก็วันใหม่ก็ไปเล่นใหม่ อย่าลืมทำภารกิจรายวันด้วย นี่มันจะมีภารกิจรายวันตรงนี้ ทำด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่มีอะไรบ้างครับผมเนี่ยเดี๋ยวนี้นะเนี่ยเดี๋ยว ฟังรู้เรื่องปะ